นอกจากปัจจัยทางด้านดิน ปุ๋ย น้ำ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืชแล้ว มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญไม่แพ้กับปัจจัยที่กล่าวไป ทราบไหมครับว่าคืออะไร ก็สภาพอากาศยังไงล่ะครับ นอกจากสภาพอากาศแล้ว อีกคำศัพท์ที่ใช้บ่อยก็คือภูมิอากาศ ทั้งสองคำนี้มีความหมายต่างกันยังไง มาดูกันเลยครับ สภาพอากาศหรือ weather หรือบางครั้งอาจเรียกว่าลมฟ้าอากาศ หมายถึงสภาวะของบรรยากาศที่เกิดขึ้นณสถานที่ใดๆ ในเวลาที่กำหนด ตัวอย่างเช่นเช้าวันนี้มีฝนตกที่อำเภอกำแพงแสน อย่างนี้เรียกว่าสภาพอากาศเป็นต้น ซึ่งสภาพอากาศที่ว่านี้จะนำมาเป็นตัวกำหนดวันปลูกพืชในเขตอาศัยน้ำฝน และผลผลิตตลอดทั้งปีนั่นเอง แล้วสภาพอากาศที่มีอิทธิพลต่อพืชล่ะ มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ สภาพอากาศที่มีอิทธิพลต่อพืชก็ได้แก่ รังสีดวงอาทิตย์ อุณหภูมิ ลม น้ำฟ้า และก็ความชื้นเป็นต้น ต่อมานะครับคำว่าภูมิอากาศ ภูมิอากาศหรือ climate หมายถึง สภาวะอากาศโดยเฉลี่ย รวมทั้งความแปรปรวนที่เกิดขึ้น ในระยะเวลาที่ยาวนาน อย่างในประเทศไทยได้ใช้ข้อมูล 30 ปีมาเป็นปัจจัยในการพิจารณา ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างที่เดิมแล้วกันนะครับ ที่อำเภอกำแพงแสนที่นี่จะมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 1,800 มิลลิเมตรต่อปีเป็นต้น และจากข้อมูลสภาพอากาศก็ได้นำไปเป็นตัวกำหนดชนิดของพืชที่ปลูก และระบบการปลูกพืชในแต่ละพื้นที่ เป็นยังไงล่ะครับ เข้าใจคำว่าสภาพอากาศแล้วก็ภูมิอากาศกันดีแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดในเรื่องของการพยากรณ์อากาศกันต่อ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นคลิกดูได้เลยครับ